สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้พ้อกันโดนมากเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าพอดีว่าอืม บ่มีเวลานำนะจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำกันเลยจ้าเนาะ วันนี้ก็จะมีอะไรอ่ะมื้อนี้เป็นข้าวเช้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะ สักประมาณบ่ฮู้จักจักโมงบ่ได้ใส่นาฬิกาจ้า <laughs> อันนี้ข้าวเช้าก็เราก็จะมากินแบบนี้กันเนาะจ้าอันอันนี้ก็เป็นอกไก่ทอด เอ้ย นั่นแหละอกไก่เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นสลัดเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำผลไม้ปั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อาหารเช้าก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะอือฮึ แล้วก็เป็นอาหารเป็นแบบว่าลดน้ำหนักหรือว่าควบคุมน้ำหนักด้วยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบีกินหลายแล้วนี่อ้วนขึ้นเนาะจ้ะบีก็เลย มาควบคุมน้ำหนักเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ถือ บ่แม่นว่าเป็นลดความอ้วนโดยตรงเด้อจ้ะอันนี้เป็นแค่ควบคุมน้ำหนักเนาะจ้ะอยากกินหยังก็สิกินคือเก่าแหละจ้ะแต่ว่าลดลงเนาะจ้ะอือฮึ อันนี้ก็เป็นสลัดแค่บ่มีหยังเลยจ้ะอันนี้มีแต่อันน้ำมันมะกอกแล้วโรยแล้วก็ น้ำมันมะกอกราดแล้วก็อันเกลือเนาะจ้ะอกไก่ก็ อ่ามีพริกไทยแล้วก็เกลือเนาะจ้ะแล้วก็น้ำมันมะกอกแล้วก็เอาไป เอาไปอันเอาไปทอดในกระทะเนาะจ้ะแค่นั้นจ้ะ มามามากินนำกันเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้องจ้ะเพื่อความสวยความงามนะจ๊ะผู้หญิงอย่าหยุดสวย <laughs> มาเด้อจ้ะมากินนำกันเนาะ อันนี้ก็คือมีมะเขือเทศ แล้วก็มีบีทรูทเนาะจ้ะแล้วก็มีสตรอเบอรี่ใส่น้ำนิดหน่อย หรือว่าใครที่อยากมันมีรสชาตินิดนึงก็ใส่น้ำผึ้งเนาะจ้ะ เนี่ยอร่อยจ้ะ มันสิออกเปรี้ยวสตรอเบอรี่นิดหน่อย แล้วก็ อร่อยจะแซ่บจ้ะ อันแต่ว่าน้ำอันนี้บีกินคู่มื้ออยู่เนาะจ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน กินแต่อาหารส้มตำอย่างอื่นหลายก็น้ำหนักขึ้นเร็วจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะ ก็เลยมาควบคุมน้ำหนักบ่แม่นว่าลดน้ำหนักเด้อจ้ะแค่ควบคุมบ่ให้มันขึ้นหลายไปกว่านี้จ้ะ อยากกินส้มตำอยากกินข้าวปุ้นก็สิกินคือเก่าแหละจ้ะ เนาะ ก็แซ่บไปอีกแบบบ่แม่นบ่แซ่บเด้อจ้ะอร่อยนะ มื้อนี้ฝนตกจ้ะ ฝนตกแล้วก็ตกมาแล้วก็หยุดตกมาแล้วก็หยุดแล้วก็ท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะจ้ะบ่มีแดด บางเทื่อก็มีแดด บางครั้งก็มีแดดบางครั้งก็แดดบ่มาเนาะ อันนี้สลัดนะ ไม่ได้ลดน้ำหนักนะจ๊ะแค่ควบคุมซื่อๆจ้ะ <laughs> อยากลดบ่อยากลดอยู่จ้ะแต่แต่เฮ็ดบ่ได้เนาะ อืม แซ่บจ้ะ กินอิ่มคือเก่าเลยจ้ะเนาะ ไม่ได้อดนะจ๊ะกินกินให้อิ่มคือเก่าจ้ะแต่ว่ากินของที่ ไขมันน้อยลงนะจ๊ะ อกไก่ทอด <laughs> กับสลัดเนาะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งบ้านเพื่อนๆเดี๋ยวก็อยากคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ บ้านเพื่อนๆมีแต่ อาหารแซ่บๆจั่งซี้แหละบีถึง ลดบ่ได้นะจ๊ะ อาหารอีสานแซ่บที่สุดตำบักหุ่งจั่งซี้เห็นแค่บักหุ่งก็น้ำลายไหลแล้วจ้ะ อืม อร่อย หืม กินอาหารเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้องจ้ะ เราต้องรักตัวเองก่อนก่อนที่จะไปรักคนอื่นจ้ะ <laughs> อืม ครับ อืม อืม บ่แม่นว่ามันบ่อิ่มเด้อจ้ะ กินไปเรื่อยๆจั่งซี้อิ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่ามันมีโปรตีนหลายเนาะ เขาไม่มีไขมันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อืม ใส่เกลือหลายแอบเค็มเป็นนิดหน่อยจ้ะ แต่ก็อร่อย ต่อไปแล้วก็น้ำผลไม้จ้ะ <coughs> ปั่นเป็นแบบสมูทตี้แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อร่อยจ้ะลองมึงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำ บีรูท สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ สุดยอด ใส่ร่วมกันจ้ะ แล้วก็น้ำเปล่าไปนิดนึงใครอยากใส่น้ำผึ้งก็ใส่น้ำผึ้งได้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เอามีบีปานเป็นแบบเหมือนสมูทตี้เลยละเอียดมากเลยจ้ะ เพราะว่าปกติแล้วอันบีรูทนะมันก็สิเป็นแบบสากๆเนาะจ้ะ เหมือนมันมีกากมันด้วยนะแต่ว่าบีเอาแบบแบบละเอียดเลยมันก็เลยเหมือนสมูทตี้มันก็เลยเหมือนน้ำดื่มทั่วไปเลยจ้ะ ก็อร่อยไปอีกแบบจ้ะพี่น้องจ้ะ วันนี้กินหมดเลยจ้ะเพราะว่าเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ <laughs> ผู้หญิงอย่าหยุดสวยจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าเกิดว่าเฮาบ่ดูแลตัวเองเฮาบ่รักตัวเอง กะ ก็คือว่าจั่งใดย้านบ่งามเว้าง่ายๆซะต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะพี่น้องจ้ะไผล่ะสิปล่อยให้ตัวเองขี้ร้ายแม่นบ่เว้าไปแล้วก็ได้ สามสิบยังแจ๋วจ้ะ <laughs> ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บีแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า